ภาวะตาแห้งมีความสำคัญต่อการทำเลสิคหรือ RelexSMILE อย่างไร หลังทำเราต้องหยอดยามากน้อยแค่ไหน หลังทำต้องหยอดยาไปตลอดชีวิตหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ได้ยินทุกวันเลยนะคะ และวันนี้ก็จะมาไขปริศนาคำถามเกี่ยวกับตาแห้ง รวมถึงการแนะนำการใช้น้ำตาเทียมทั้งในรูปขวดและแบบฉีกค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะหนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการตรวจตาก่อนทำเลสิคหรือ RelexSMILE เนี่ยเราต้องดูว่าผิวกระจกตาของคนไข้นั้น ต้องไม่แห้ง หรือไม่ได้แห้งจนเป็นโรคหรือไม่แห้งจนต้องรับการรักษา เพราะว่าถ้ามีตาแห้งอะค่ะ ค่าของการวัดสายตาจะไม่แม่นยำ นอกเหนือจากค่าของการวัดสายตาจะไม่แม่นยำแล้วนะคะ ก็จะทำให้หลังทำอะค่ะสมมุติว่าถ้าทำนะคนไข้จะมีความเจ็บปวด แล้วก็ตาแห้งเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่ว่าการรักษาสายตาวิธีไหน การผ่าตัดตาเนี่ยทำให้ตาแห้งเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วย เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนตาแห้งแล้วเรามาตรวจ แล้วคุณหมอเจอเนี่ยคุณหมอจะยังไม่ทำผ่าตัดให้อย่างแน่นอน จะต้องรักษาจนกว่าผิวกระจกตานั้น จะต้องมีความชุ่มชื้น เพียงพอที่เมื่อผ่าตัดแล้ว 1. ค่าสายตาแม่นยำ 2. หลังทำไม่ได้เกิดภาวะตาแห้งที่หนักหน่วงจนเกินไปจนทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ นี่คือประเด็นที่ 1 พอประเด็นที่ 2 ก็เป็นประเด็นสำคัญว่าก่อนทำเราต้องละเอียด ถ้าเป็นรักษาก่อน หลังทำตาแห้งเพิ่มขึ้นแน่นอนไม่ว่าวิธีไหน แม้แต่ RelexSMILE เองซึ่งแผลเล็กแค่ 2 มิลลิเมตรและทำให้ตาแห้งน้อยกว่าวิธีอื่น แต่ก็ยังทำให้ตาแห้งเพิ่มขึ้น เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นหลังทำเนี่ยใน 1 เดือนแรกยอมรับเลยว่าหมอเองก็บังคับคนไข้เยอะเหมือนกัน ให้หยอดน้ำตาเทียมมากจนกระทั่งเขาถามว่าเนี่ยจะต้องหยอดตลอดชีวิตไปเลยไหมนะคะ ไม่เลยนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราต้องหยอดในช่วงแรกที่เรารู้ว่าหลังทำเนี่ยมันจะแห้งมากนะ เพราะฉะนั้นหยอดไว้ก่อนเลย โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยคนพอหลังผ่าตัดแล้วเขาใช้งานตาเร็วขึ้นน่ะ บางคนทำงานวันรุ่งขึ้นเลยอ่ะ มันก็จะแห้งซ้ำแห้งซ้อนทั้งจากการทำงานด้วยแล้วก็จากการหลังผ่าตัดด้วย ดังนั้น ในช่วง 1 เดือนแรก ถ้าหมอตุลยาจะบังคับให้หยอดน้ำตาเทียมเยอะห้ามโกรธกันเด็ดขาด นอกจากจะให้หยอดเยอะแล้วก็จะต้องเลือกน้ำตาเทียมที่อาจจะมีความเข้มข้นหนืดเหนียวอยู่ในตาได้นาน และมีคุณสมบัติที่เป็น hyaluronic acid ในช่วง 1 เดือนแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวที่คุณได้รับนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของภาวะตาแห้งว่าก่อนทำถ้ายังแห้งอยู่ไปรักษาซะหลังทำก็ต้องหยอดยาเยอะนะคะ แล้วการหยอดน้ำตาเทียมล่ะแนะนำอย่างไรนะคะ ในช่วงแรกถ้าเรามีความจำเป็นต้องหยอดบ่อยมากกว่าวันละ4ครั้งก็ควรจะเป็นตัวที่ไม่มีสารกันเสียเราสังเกตยังไงว่าน้ำตาเทียมไม่มีสารกันเสียก็คือตัวที่เป็นเพลเลตเล็กๆนะคะที่เราต้องฉีกออกนั่นเองนะคะในนั้นจะไม่มีสารกันเสียหากเราใช้เกินวันละ4ครั้งเรานำพวกนี้มาใช้ก็จะปลอดภัยจากสารกันเสียที่ผสมอยู่ในขวดยานั่นเองส่วนยาที่เป็นในฟอร์มขวดนะคะมักจะมีสารกันเสียอยู่เราจะให้ใช้ยากลุ่มนี้หลังจาก1เดือนขึ้นไปที่ตาแห้งลดลงแล้วคลายลงแล้วนะคะเราก็จะสามารถเลือกที่เป็นฟอร์มขวดได้และฟอร์มขวดก็เหมาะกับการหยอดตาเนี่ยวันหนึ่งประมาณ4ครั้งก็จะใช้ฟอร์มขวดได้ส่วนในแง่ของสารกันเสียมีหลายอย่างนะคะมีหลายแบรนด์บางทีเนี่ยเป็นสารกันเสียที่ผสมอยู่ในยาเลยบางตัวเป็นสารกันเสียที่เมื่อหยอดแล้วเนี่ยอาจจะแตกตัวและลดความรุนแรงลงได้นะคะเรื่องน้ำตาเทียมเป็นเรื่องสนุกค่ะเพราะในปัจจุบันมีน้ำตาเทียมที่มีคุณภาพมาให้พวกเราใช้อย่างมากเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องตาแห้งเป็นเรื่องที่ต้องจัดการก่อนทำเลสิกหรือ RelexSMILE และหลังทำเลสิกและ RelexSMILE การเลือกน้ำตาเทียมที่ดีที่ใช่เป็นเรื่องสำคัญแต่ในยุคปัจจุบันคุณโชคดีค่ะตัวเลือกคุณเยอะมากๆกันเลยค่ะคุณ